สำหรับผู้ที่เข้าใช้งานตัวโปรแกรมครั้งแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องตั้งค่าก่อนเลยก็คือการตั้งค่าพื้นฐานตรงนี้นะครับ มีหัวข้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปไล่ทำทีละข้อกันเลย หัวข้อแรกที่ต้องทำก่อนเลยก็คือการสร้าง องค์กรสาขาและแผนกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าแก้ไขข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการพิมพ์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทที่อยู่เบอร์โทรอีเมลนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ สำหรับ LINE Token ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็เลือกรูปโลโก้ของ แล้วก็ไปเลือกโลโก้นะครับ แล้วก็ Open ครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการเพิ่มสาขาในกรณีที่บริษัทเรามีหลายสาขา เช่น มีสาขากรุงเทพ มีสาขาเชียงใหม่ มีสาขาขอนแก่น เราก็กดเพิ่มสาขาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีสาขาเดียวก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ สร้างแผนกได้เลย ในกรณีนี้สมมุติว่าผมมีสาขาแล้วกัน ผมกดเพิ่มสาขาครับ ชื่อสาขานะครับ ผมก็จะตั้งเป็น สำหรับตรง LINE Token นี้นะครับ เรายังไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายรวบยอดเลยทีเดียวในหัวข้อของการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใครไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ สามารถข้ามตรงนี้ไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เดี๋ยวไปติดตามในหัวข้อการแจ้งเตือนผ่านไลน์แล้วเราค่อยกลับมากรอกก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมบันทึกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ผมเพิ่มสาขาเป็นสาขาเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็น บริษัท แอนนาดิจิตกรุ๊ป นะครับ แล้วก็สาขา เชียงใหม่ แล้วก็กดบันทึกครับ เราก็จะได้สาขาทั้งกรุงเทพและก็เชียงใหม่นะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มแผนกของแต่ละสาขานะครับ ผมกดเพิ่มนะครับ ผมเลือกว่าจะให้แผนกที่ผมสร้างใหม่เนี้ยอยู่ในสาขาอะไร ในกรณีนี้ผมให้อยู่สาขากรุงเทพนะครับสำหรับตรงรหัสแผนกสำหรับส่งเข้าเปโรตรงนี้นะครับ ลูกค้าทั่วๆไปไม่ต้องกรอกนะครับ เนื่องจากมีลูกค้าบางรายนะครับ ที่เขามีโปรแกรมเงินเดือนอยู่แล้วอ่ะโปรแกรมเงินเดือนเขาต้องการรหัสแผนกสำหรับส่งเข้าเปโรด้วย เราจึงเขียนฟังก์ชันตรงนี้ไว้ให้นะครับสำหรับลูกค้าทั่วๆไปที่ไม่ไม่ต้องการใช้งานเมนูนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงชื่อแผนกฝ่ายตรงนี้เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ฝ่ายขาย ตรง LINE Token ตรงนี้เว้นว่างไปก่อนนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ ก็จะมาปรากฏคำว่าฝ่ายขายอยู่ภายใต้ Analytics Group สาขากรุงเทพนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มแผนกให้ครบนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่มแผนกในสาขากรุงเทพครบแล้วนะครับ ต่อไปผมจะไปเพิ่มแผนกของสาขาเชียงใหม่นะครับ กดเพิ่มแผนกครับ คราวนี้ผมก็เลือกสาขาเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่มแผนกของทั้งสาขากรุงเทพและสาขาเชียงใหม่ครบแล้วนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่มแล้วนะครับ เราต้องการแก้ไขแผนก หรือว่าเราต้องการลบทิ้งนะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแผนกหรือว่าสาขานะครับ เราลบได้เลย สมมติว่าผมจะแก้ไขตรงฝ่ายขายตรงนี้นะครับ โดยการที่ผมจะเพิ่ม LINE Token ในภายหลัง ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ LINE Token ได้เลย หรือจะเปลี่ยนชื่อแผนกก็ได้นะครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับย้ายสาขานะครับ เช่น ผมจะย้ายจากสังกัดสาขากรุงเทพนะครับ ย้ายไปสังกัดสาขาเชียงใหม่ ก็ย่อมได้นะครับ กดนะครับ เขาก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่สาขาเชียงใหม่ เท่านี้เองครับ สำหรับในหัวข้อขององค์กรสาขาแผนกก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อแรกเลยนะครับ ที่เราต้องสร้างให้ครบก่อนนะครับ ในครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปกันครับ เมนูต่อไปที่เราต้องสร้างต่อก็คือ หัวข้อของพนักงานนะครับ